ถ้าให้พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวในลาว ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวของทุกคนก็คงจะเป็นภาพของวัดวาอาราม ศาสนสถานที่คงความวิจิตรงดงามผ่านกาลเวลา หรือไม่ก็เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมในอดีต รวมถึงธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์แบบที่ว่าบางที่อ่ะยังไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจเลยก็มี แต่ว่านะสำหรับเราอ่ะภาพแรกที่พูดถึงสปปลาว ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าสิ่งแรกที่ลงท้องเมื่อไปถึงที่นั่นเลยคือเบียร์ ทริปนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวลาวด้วยรถโดยสารอุดรเวียงจันทน์แบบเที่ยวด้วยตัวเอง หาที่พักเอง แล้วก็ plan เที่ยวเอง
เกือบจำรถตัวเองไม่ได้
โดย plan หลักของทริปนี้มีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้น เช้าเข้าวัด เย็นเข้าร้านเบียร์ เราจะพาทุกคนไปลัดเลาะยังประเทศที่ใกล้กับเรามาก เพียงแค่มีแม่น้ำโขงกั้น กับทริปเที่ยวลาวเวียงจันทน์สองวันหนึ่งคืนเขาบอกเลยว่ามาที่นี่เพราะชื่นชอบเบียร์ลาว
สบายดี สบาย
โคตรถูก อีกทั้งยังรสชาติดี หอมละมุน อร่อยชนิดที่ว่าอยากจะอยู่ต่ออีกสักเดือนเพื่อจะได้ดื่มสิ่งสิ่งนี้ทุกวันเลย โอ้ เธอ หวานเจี๊ยบ เป็นเช้าที่รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็เร็วไปหมดกับทริปเที่ยวลาวด้วยตัวเองครั้งนี้ เมื่อวานจองห้องพัก วันนี้เดินทางเลย มีเวลา plan เที่ยวแค่วันเดียว แต่ก็เอาวะ เราขึ้นรถกันที่บขสอุดรธานี ตรงนี้เป็นบขสเก่าของจังหวัดนะ ตั้งอยู่หน้าเซ็นทรัลอุดร ทริปนี้เราจะเดินทางไปลาวด้วยรถทัวร์สาธารณะอุดรเวียงจันทน์ ค่าตั๋วคนละ แปดสิบห้า บาท ซื้อตั๋วก่อนรถออกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ใครวางแผนจะไปตอนไหนก็มาดูตารางเดินรถได้ที่หน้าเคาน์เตอร์เลย เราซื้อตั๋วรอบเก้าโมงเช้าไปเช้าๆอ่ะคนน้อยมากถือเป็นเรื่องดีสำหรับเรา รถอุดรเวียงจันทน์จะจอดอยู่ตรงชานชาลาที่ห้านะ ใครซื้อตั๋วแล้วมารอตรงนี้ได้เลย ถ้ารถมาเดี๋ยวเขาจะเรียกขึ้นรถไปตากแอร์ พอถึงกำหนดเวลาก็ได้ฤกษ์ล้อหมุนออกจากบขสมุ่งหน้าไปยังด่านพรมแดนหนองคาย ก่อนจะข้ามฝั่งไปยังสปปลาว สำหรับคนมีพาสปอร์ตเขาจะแจกปี้น้อยนี้ให้เรากรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ แนะนำว่าพกปากกาติดตัวไปด้วยจะดีมาก เพราะมันต้องใช้ยื่นเข้าพรมแดนลาวพร้อมๆกับพาสปอร์ตของเราอะ ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหม มันก็มีนะ ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางบ่อย แต่ความรู้สึกตื่นเต้นของเรามันก็มีอยู่ในทุกทริป แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกตื่นเต้นแบบ first impression หรอกนะ มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นจากคำถามในหัวมากกว่า ไปนู่นน่ะเราจะเจอกับอะไรบ้างวะ แล้วข้อมูลต่างๆ ที่เราเคยเห็นผ่านๆมา มันก็จะแวบเข้ามาในหัวหมดเลยอะทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดี แต่ว่าเราก็พยายามมองบวกเข้าไว้นะ ใครไม่ดีด้วย บวกมันให้หมด ไม่สนลูกใคร
รถเราอยู่ไหนอะ
A few moments later.
โอ้ย <laughs> เกือบจำรถตัวเองไม่ได้ ใครมาก็ดูทะเบียนรถตัวเองด้วยล่ะ ขึ้นผิดคันอายเขาตายนะ ของก็อยู่บนรถ
ตอนที่เราไปอ่ะมันยังอยู่ในช่วงฤดูฝนน้ำในแม่น้ำโขงก็จะสีเข้มแล้วก็เยอะกว่าปกติหน่อย เห็นข่าวว่าในบางพื้นที่อ่ะมีน้ำท่วมด้วยนะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ แต่เป็นทุกช่วงที่รู้สึกว่าโลกมันใจร้ายกับเราอ่ะ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ทุกคนยังเฝ้ามองและคอยเป็นห่วงพวกคุณอยู่ แต่ว่านะ ตั้งแต่ตื่นจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นฝนสักหยดเลย แดดก็แรงชิบหาย ทำไมโลกมันใจร้ายกับเราจังวะ และแล้วเราก็มาถึงด่านพรมแดนลาว ตรงนี้เราต้องลงไปปั๊มพาสปอร์ตเข้าประเทศแล้วก็แนบปี้น้อยที่เขาแจกบนรถไปด้วยนะ พร้อมกับค่าเหยียบแผ่นดินอีก ยี่สิบ บาท ก็เป็นอันว่าเรากลายเป็นชาวต่างชาติเต็มตัวแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
Wow.
รู้สึกอยากจะ speak ไทยใส่คนลาวเป็นกาบยานีสิบเอ็ดสักบท เออ แล้วก็อย่าลืมแลกเงินในด่านลาวด้วยนะ ตรงนี้จะได้ rate เยอะกว่าข้างใน ส่วนซิมก็เอาตามสะดวกเลย ข้างนอกข้างในก็เหมือนเหมือนกัน แต่แนะนำให้ต่อรองราคาเอา แต่ถ้าหลักร้อยขึ้นไปอ่ะให้ปฏิเสธเลยแพงเกิน อันไหนไม่มีราคาแนะนำให้ต่อ ต่อมันทุกอย่างเลย ถ้าเราไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาก็ลดให้เอง พอถึงตลาดเช้าเราเปลี่ยน feel มานั่งสามล้อชมเมือง พี่เขาบอกจะไปส่งที่หน้าโฮสเทล แกเสนอค่าโดยสารที่ ห้าสิบ ด้วยสภาพอากาศสุดแสนจะเร่าร้อนเราเลยรับดิว ขับไปแป๊บๆดูบ้านเมืองเขาเพลินๆ เห็นผู้คนที่ออกมาท้าทายแดดก็พอยิ้มได้อยู่หรอก แต่ถึงเวลาคิดเงินเท่านั้นแหละ โดนไปเป็นแสน แพงกว่าแก๊ปอีก ขับมายังไม่ถึงกิโลเลยด้วยซ้ำ โดนตั้งแต่เริ่มเลยกู มาคำนวณดูทีหลังที่เขาบอกราคาแค่ว่า ห้าสิบ แล้วไม่มีสกุลเงินหรืออะไรต่อท้าย คือมันไม่ใช่ ห้าสิบ บาทต่อคนหรือต่อรอบนะ แต่เป็น ห้าสิบพัน กีบ หรือ ห้าหมื่น กีบต่อคน ถ้าใครจะมาแบบ safe safe ไม่แนะนำเท่าไหร่เด้อ หรือไม่ก็ตกลงกันให้เคลียร์ๆชัดๆเลยก่อนจะใช้บริการ ไม่งั้นจะโดนหวิดพลิ้วแบบเราได้ที่โฮสเทลที่เราจองไว้อะเขาให้เช็คอินตอนบ่ายสอง แต่ว่าเรามาถึงช่วงเที่ยงนิดๆเลยฝากกระเป๋าไว้ก่อน <coughs> คอแห้งจัง
อย่าเพิ่งพูด
ที่นี่นอกจากจะเป็นโฮสเทล ตอนเช้าเขายังเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยนะ แล้วพอตอนกลางคืนอ่ะเขาจะเปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นบาร์เต็มรูปแบบเลย ข้ามเวลาไปให้ดูนิดหน่อย ขอบอกเลยแจ่มว้าวมาก สายลมเย็นคาเฟ่แอนด์โฮสเทล อยู่ใกล้กับตลาดเช้าที่ที่รถทัวร์มาส่งเราอ่ะ แค่เจ็ดร้อยเมตรเอง ลงรถแล้วเดินมายังได้ ไม่ต้องเจ็บช้ำแบบเรา คุยกันไปคุยกันมาสรุปว่าเราจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับเอง แต่การเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับเองอ่ะมีสองอย่างที่ต้องระวังหนึ่งเลยคือโจร อันนี้ระวังง่ายหน่อย ที่ไหนมีรับฝากรถก็ตรงดิ่งเข้าไปจอดเลย ค่าจอดไม่เกินสิบบาทต่อคัน
โอ้ วันนี้แดดไม่เป็นมิตรเลย
อย่างที่สองตำรวจ ใช่ฟังไม่ผิดหรอก อันนี้ระวังยากขึ้นมานิดๆละ แต่ก็ทำให้ถูกกฎหมายเข้าไว้ ใส่หมวกกันน็อกอย่าฝ่าไฟแดง ก็คงไม่เป็นไรหรอก มั้ง ถ้าเขาจะเอาจริงๆก็คงรอดยาก ดวงใครดวงมันละกันนะคะคุณผู้ชม
อ้าว
ไปตามร้านที่ plan ไว้ ปรากฏว่าปิดหมดทุกร้าน ไม่รู้ว่าวันนั้นเขาไม่เปิดหรือเจ๊งกันไปแล้ว ผิดแผนไปหมดเลยเข้าไปหลบแดดที่อเมซอนกันก่อน
ตอนนี้เรา ที่อเมซอน
ราคาเครื่องดื่มอเมซอนที่ลาวน่ารักกว่าบ้านเราอยู่ประมาณสิบบาท รสชาติก็ดีกว่าบางสาขาที่เคยไปกินมานะเออ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้น อย่างว่าแหละ เราไม่ได้มาไกลเพื่อกินช็อกโกแลตปั่นราคาถูกลงกว่าเดิมสิบบาท หิวแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ใช้แรงงานเมีย
กฎที่ควรรู้ในการขับรถที่ลาว ข้อที่หนึ่ง ที่นี่เขาขับเลนขวานะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ อย่าเลี้ยวหรือขับผิดเลน
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่ชินแนะนำให้ดูรถคันข้างหน้า ข้อที่สอง ดูไฟแดงมากกว่ารถคันข้างหน้า เพราะหากเราขับไปตามบางคนอ่ะ เขาอาจจะพาเราฝ่าไฟแดงได้ จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบอุบัติเหตุได้นะ และข้อที่สาม คนลาวขับรถน่ากลัวมาก ต้องตั้งสติและสมาธิขับให้ดีๆ
เตือนแล้วนะ
เอ้ยประตูชัยจริงด้วย เอาไปกลับมามันทะลุประตูชัยได้ไงเนี่ย
เราแวะกันที่ร้านข้าวเปียกไก่ ตอนแรกที่เข้าไปอ่ะนึกว่าเป็นร้านเฝอ ไม่รู้จะสั่งยังไง เลยบอกพนักงานว่าเอาเมนูที่อร่อยมาคนละถ้วย พนักงานคือพยักหน้าแบบงงๆอ่ะเราก็งง
ไม่รู้ว่าเมนูอะไรบ้าง ถ้วยโคตรใหญ่อันนี้เฝอไก่
ไปเห็นโต๊ะข้างๆ คือเขาเอาปาท่องโก๋มาใส่ด้วย เลยสั่งไปสองตัว ตัวละสามบาท ลองกินกับข้าวเปียกคือโออิชิอูมามิ อร่อยมาก แซ่บหลาย
อืม อร่อยดีก็เหงื่อเต็มเลย
ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้ คือตัวปาท่องโก๋อ่ะ ด้วยความที่มันเป็นแป้งกลวงๆอ่ะ เลยทำให้มันดูดซึมน้ำข้าวเปียกเข้าไปอ่ะ แล้วไอ้รสชาติทั้งหมดที่เราปรุงอ่ะ ก็จะเข้าแทรกซึมอยู่ทุกอนูของปาท่องโก๋ รสชาติมันเลยเข้มข้น แซ่บหลายติดใจคัก แซ่บจนแฮดลาวเลยล่ะ
เจ็ดหมื่นสอง
ห้าหมื่นเก้าห้าหมื่นเก้าเก้าเก้าสิบกว่าบาทใช่ไหม นี่เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสอง
ประมาณวัน
ก็ไม่แพงเพราะว่าของมันเยอะ
ดูเวลาก็ใกล้จะบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเช็คอินแล้วก็เก็บของเข้าห้องดีๆก่อน จากนั้นค่อยไปเที่ยวกัน เราได้ห้องตรงสุดทางเดินนะ ห้องพักที่นี่จะใช้ระบบคีย์การ์ด ข้างในไม่ได้กว้างหรือแคบจนเกินไป ถือว่าดีเลยล่ะสำหรับโฮสเทลราคาประมาณนี้ มีโต๊ะไว้ให้นั่งหรือจะวางของก็ได้นะ เตียง king size สำหรับผู้ใหญ่สองคนคือนุ่มมาก สบายละคืนนี้ ในห้องเขามีทีวีให้ด้วย ลองเปิดดูก็เออ ได้ feel อีกแบบ
ทีวี ช่องลาว ฟังเพลง แค่นี้แหละ
ก็จะประมาณนี้สำหรับที่พัก เดี๋ยวเราทำคลิปรีวิวแยกให้ แนะนำตั้งแต่การจองเลยว่าทำไงบ้าง แต่ตอนนี้ปะไปเที่ยวกัน
ไฟแดงก็ขับยังไง
ฮะ ขับไปสามสี่ล้าน What?
เราต้องชะลอไหมหรือเราต้องอะไรหรือเราต้องจอด
โอ้ย
ไหนไหนคนบอกจะเดินมาไหน
เออ
ใครบอกว่าจะเดินมา
ก็ตอนออกมามันไม่แดดนี่
ตอนนี้เราแวะกันที่แลนด์มาร์คสำคัญของนครหลวงเวียงจันทน์ที่ไม่ว่าใครมาเที่ยวลาวก็ต้องมาเช็คอินถ่ายรูปกันที่นี่ ประตูชัย ประตูชัยถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในสงครามปลดปล่อยเอกราชจากฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์สปปลาวเลย ที่ประตูชัยอ่ะจะใช้การตกแต่งแบบศิลปะล้านนา โดยนำตำนานความเชื่อของศาสนาพุทธมาใช้เป็นแบบ รวมถึงเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีด้วยนะ นอกจากนี้อ่ะที่ด้านหลังประตูชัยยังมีน้ำพุแล้วก็สวนหย่อมรอบๆบริเวณด้วย แต่ตอนเราไปอ่ะเหมือนเขากำลังปรับปรุงอยู่ ประตูชัยอ่ะเป็นแหล่งรวมตัวของนักท่องเที่ยวหลากหลายชาติมาก ทั้งฝรั่ง จีน ไทย เวียดนาม อินเดีย หรือแม้แต่คนลาวก็ยังมาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้เลย ตามข้อมูลที่เราหามาคือประตูชัยอ่ะสร้างเสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่สมบูรณ์ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มเติมส่วนไหนอีก เมื่อกี้ตอนก่อนเข้ามาประตูชัยเกือบบวกกับรถคนลาวแล้ว ทั้งๆที่ก็ไฟแดงนะ หรือไฟแดงบ้านเขาไม่ต้องจอด เอ๊ะ หรือว่าเราขับผิดเลน หวังว่าเราคงไม่เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่หรอกนะ คงต้องเข้าวัดขอพรกันสักหน่อยแล้วล่ะ
ไปกับวินเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ที่แรกที่เรามาขอพรกันคือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์หรืออีกชื่อหนึ่งพระเจดีย์โลกจุฬามณี เป็นปูชนียสถานที่สำคัญมากของเวียงจันทน์เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลาวทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ ตามตำนานน่ะได้กล่าวไว้ว่าพระธาตุหลวงสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างนครหลวงเวียงจันทน์และสันนิษฐานว่าเป็นยุคสมัยเดียวกันกับที่สร้างพระธาตุพนมของบ้านเราอะ คาดว่าสร้างขึ้นในช่วงพศสองร้อยสามสิบแปดหรือมีอายุเก่าแก่ประมาณ สองพัน กว่าปีแล้วนะโดยข้างในพระธาตุหลวงจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองราชคตประเทศอินเดียนั่นเอง ค่าเข้าชมที่นี่อยู่ที่ สามหมื่น กีบหรือประมาณ หกสิบ บาท แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะ คือสู้แดดเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่แค่มองดูจากข้างนอกก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามจากมรดกทางศาสนาและความศรัทธาเมื่อ สองพัน ปีก่อน
ตรงนี้ก็สามสิบบาท ใส่น้ำแข็งใส่แก้วจ้ะ
อืม
อันนี้ใส่น้ำแข็งให้ด้วยนะคะ มันไม่เย็น ได้บ่มี แต่แบงค์ยี่สิบแล้วได้เหรอ
จ่ายแบงค์ยี่สิบแหละจ่ายได้อยู่หรอก
รู้สึกแต้มบุญยังไม่พอไปไหว้พระกันต่อดีกว่า
เอ้ยอ่าเออ
ทำไงได้ก็เรามันสายบุญนี่นา
ไป ไปที่ต่อไปกันแดดนี้ไม่เกรงใจนักท่องเที่ยวเลย
หลังจากที่ขับรถฝ่าสมรภูมิแดดในที่สุดเราก็เข้าใกล้แสงแห่งธรรมะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดองค์ตื้อมหาวิหาร ที่นี่มีชื่อเดิมว่าวัดศรีภูมิหรือวัดชัยภูมิ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระเจ้าองค์ตื้อหนึ่งในสี่พระพุทธรูปตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งองค์ที่เรากำลังจะไปสักการะเป็นองค์ประธาน ถ้านับพระองค์ตื้อทั้งหมดจะมีอยู่ห้าพระองค์ ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชโปรดให้สร้างวัดหลังจากที่ย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาเป็นนครหลวงเวียงจันทน์เพื่อประดิษฐานพระเจ้าองค์ตื้อซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่หล่อด้วยสำริดโดยท่านให้หล่อพร้อมๆกับพระพุทธรูปองค์อื่นคือมีพระองค์ตื้อพระสุขพระใสและก็พระเสริมโดยพระองค์ตื้ออยู่ที่วัดองค์ตื้อมหาวิหารเวียงจันทน์สปป.ลาวก็ที่นี่แหละ ส่วนพระใสอยู่ที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย พระเสริมปัจจุบันอยู่วัดปทุมวนารามกรุงเทพ และพระสุขจมน้ำโขงอยู่แถวแถวเวิ้งสุข เชื่อกันว่าพญานาคปู่ศรีสุทโธและบริวารอัญเชิญไปสักการะบูชา วัดองค์ตื้อมหาวิหารเป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ในนครหลวงเวียงจันทน์ที่ชาวลาวให้ความเคารพศรัทธากันอย่างมาก
วันนี้โดนคนจีนขอให้ถ่ายรูปไปสองคนแล้ว แล้วก็ คนลาวอีกหนึ่งกลุ่ม
ข้อมูลทุกอย่างที่เราหามาผิดถูกยังไงเราขออภัยไว้ณที่นี้ หรือใครอยากจะเพิ่มเติมหรือแก้ไขที่เราขาดไปอ่ะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น คอมเมนต์บอกกันหน่อยเผื่อมีคนอยากไปตาม การเที่ยวมันจะได้สนุกมากยิ่งขึ้น
ท้ายหาอะไรกินในใน market ไม่ได้ มาหากินข้างนอกกัน ร้านเนื้อย่างที่เรา เปิด เพลงไทยล้วนๆ มีเพลงดังด้วยนะทุกเพลง เท่าไหร่
ถูกมาก อิ่มท้องจากการกินสิ้นดาดหรือว่าหมูกระทะบ้านเรา อยู่ดีๆก็รู้สึกคอแห้งขึ้นมา อืม เขาน่าจะใส่แป้งนัวในน้ำจิ้มเยอะไปอะว้าวุ่นเลยทีนี้ คงต้องหาเครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆมาช่วยซะแล้วล่ะ เราแวะกันที่ร้านโกดังอะตาม plan ที่วางไว้ แต่ปรากฏว่าโต๊ะเต็ม เซ็งเลย เลยกลับมาจบวันกันที่ลังนอน ที่ที่จะเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุดของวันนี้ ตอนเช้าที่ว่าร้านสวยแล้วนะ พอตกตอนกลางคืนน่ะบรรยากาศคือดีมาก
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
ไปร้านไหนก็เต็ม สุดท้ายได้กลับมา ดื่มอยู่ที่พัก ขายลมเย็นที่นี่มีครบทุกอย่าง วันหลังก็ไม่ต้องไปไหนแล้วถ้ามาเที่ยวอีก <laughs> กินอยู่นี่หมดแหละ บาร์ตอนไม่ใช่ดิคาเฟ่ตอนเช้า ตอนเย็นก็เป็นบาร์มีอาหารด้วย
ที่นี่มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะ ขอเพลงได้ จะเพลงไทยเพลงสากลก็ร้องได้หมด ดื่มด่ำบรรยากาศยามราตรี มีเสียงเพลงเป็นเพื่อนคุย บวกกับเครื่องดื่มเย็นๆ ที่เล่นเอาซะความเหนื่อยล้าจากการสู้แดดทั้งวันหายเป็นปลิดทิ้งเลย เอาจริงๆนะ ถ้าพักที่นี่อ่ะไม่ต้อง plan ไปหาร้านอื่นเลยก็ได้ เขาเป็นทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ บาร์ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เธอยังต้องการอะไรอีก อีกทั้งยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของเวียงจันทน์ด้วยนะ แต่ก็ยังว่าแหละ มาเที่ยวถ้าเลาะได้ก็อยากเลาะให้มันทั่ว เหมือนเราอะ จะให้นอนอยู่แค่ที่พักมันก็คงจะไม่ใช่ ในเมื่อสิ่งใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าซะขนาดนี้ ก็คงต้องลุยแหละ ว่าไหม วันนี้เที่ยวคุ้มแล้ว เจอกันตอนอาหารเช้า ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ แปดโมงครึ่ง กินอาหารเช้ากัน ต่อไปก็ว่าจะไปตลาดเช้า กินข้าวเสร็จก็ว่าจะไปตลาดเช้า
น้ำสับปะรด
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าตลาดเช้า สปป.ลาว อยู่กองตลาด
ก่อนกลับแวะซื้อเบียร์ลาวไปฝากตู้เย็นที่หอ ที่นี่มีมินิบิ๊กซีด้วยนะ พอเห็นราคาเบียร์ที่ลาวแล้วคือโคตรถูกอะกระป๋องสั้นเริ่มที่ เก้าพันห้าร้อย กีบ หรือประมาณ สิบหก บาทบ้านเรา ถ้าแบบเป็นขวด ขวดเล็กจะประมาณ ยี่สิบสอง บาท ขวดใหญ่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาท อะไรมันจะไปถูกขนาดนั้น เอ๊ะ หรือว่าที่บ้านเรามันขายแพงเกินไปวะ ช่างเหอะ จัดมาเต็มโควต้าเลย เราเอากลับมาคนละหกกระป๋องสั้นนะ ไม่แน่ใจว่าเขาให้เอากลับมาได้คนละกี่กระป๋อง ที่อ่านมาบ้างก็ว่าหนึ่งถาด สิบสอง กระป๋อง บ้างก็หนึ่งลิตร นู่นนี่นั่น แต่ที่แน่ๆ ถ้าเกินโดนยึดนะจ๊ะ เอากลับแค่ที่เซฟที่สุดแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมีปัญหา คนละหกกระป๋องก็ทำให้ตึงได้อยู่นะ จะเรียกว่าที่นี่เป็นสวรรค์ของนักกินฟองเลยก็ยังได้ นอกจากเบียร์แล้วที่นี่เขาก็มีพวกเหล้าพวกขนมขายด้วยนะ แล้วก็ขนมส่วนใหญ่จะนำเข้าจากประเทศบ้านเรานั่นแหละ ของที่ลาวนะพวกของกินอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะราคาเป็นราคานักท่องเที่ยวอ่ะ พูดง่ายๆก็คือแพง แต่ที่ถูกก็คือเบียร์ เบียร์คือถูกที่สุดแล้ว ราคาเท่าน้ำเปล่าอ่ะ ดีไม่ดีบางที่อ่ะเบียร์ถูกกว่าน้ำเปล่านะ
ตอนนี้มา นั่งรอรถ รถออกเที่ยงตอนนี้ประมาณ ห้าโมงสิบหกดูเหงื่อเหงื่อเอ้ยเดินจาก ที่พักมา ไม่แดดนะแต่อบอ้าวมันฝนจะตก สั่งเฝอกิน มาถึงลาวเมื่อมากิน ก๋วยเตี๋ยวลาวก็ยังไงอยู่
พูดยังไม่ทันจะขาดคำฝนก็พรำลงมาเราเลยได้ลิ้มรสเฝอท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปราย
อยู่ดีฝนก็ตกดีนะเที่ยวเสร็จแล้ว
แต่ตกวันนี้ก็ยังดีกว่าตกเมื่อวาน ไม่งั้นคงไม่ได้เที่ยวกันเป็นแน่
ชุดผัก กับน้ำพริก
พอกินเสร็จเราก็ขึ้นรถไปหลบฝนรอเวลากลับบ้าน
แกง เป็ด
พอที่นี่ฝนตกบรรยากาศมันก็รู้สึกเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ ก็เป็นอันสิ้นสุดทริปเที่ยวลาวเวียงจันทน์ด้วยตัวเองของเรา เป็นทริปที่สนุกมาก ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ ที่สำคัญเป็นทริปเที่ยวต่างประเทศที่โคตรจะประหยัดเลย เอาจริงๆก่อนเดินทางมีหลายอย่างมากเลยนะที่เราคิดไว้ในหัว ทั้งคิดว่าคนที่นั่นน่ะเขาจะต้อนรับเราไหม หรือว่าเราจะเจอประสบการณ์ร้ายๆแบบที่ใครหลายๆคนเขาไปเจอมา ปัญหาที่แชร์กันเยอะๆอะไหนจะการโดนชาร์จ ไหนจะเรื่องการไถตังค์ เราก็หวั่นๆอยู่นะ แต่ก็ผ่านมาได้ไม่ได้เจอกับประสบการณ์เลวร้ายอะไรแบบนั้นซะทีเดียว ไม่รู้จะเรียกว่าเราโชคดีหรือว่าเขาเขาเหล่านั้นโชคร้ายกันนะ แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่เจออะไรไม่ดีนะ ไหนจะโดนโกงราคาค่าสามล้อ อันนี้ก็หนักอยู่ เงินนั้นน่ะซื้อเบียร์ได้ตั้งหลายขวดเลยนะวอลกระสูนทั้งเรื่องที่โดนขับจี้ตูดแล้วก็บีบแตรใส่อีก อันนี้อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขี้ตกใจนะ แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำอะเรามองว่ามันมีค่ามากนะ ถ้าไม่ลองออกมาเจอโลกข้างนอกด้วยตัวเองอะสิ่งพวกนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย หลายคนใช้ชีวิตเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ เพื่อที่จะได้สุขสบายในวันข้างหน้า อันนี้ก็ไม่ผิดเป็นสิ่งดีด้วยซ้ำที่รู้จักวางแผนอนาคต แต่เรามีคำถาม ระหว่างทางนั้นน่ะ คุณได้ใช้ชีวิตบ้างไหม มีการออกไปเที่ยวไปพักผ่อนในแบบของคุณบ้างหรือเปล่า สิ่งพวกนี้มันมีอยู่ในแผนอนาคตนั้นบ้างไหม เที่ยวลาวทริปนี้อ่ะบอกอะไรหลาย ๆ อย่างกับเรามาก มันทำให้เรารู้ว่าโลกนี้น่ะ มันยังมีอะไรอีกมากมายรอให้เราออกไปค้นหามันอยู่ แต่ก็นะ ถ้าคุณไม่มีเวลา เดี๋ยวเราจะเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาแชร์ให้ดูเอง มันสนุกนะ ทั้งการที่ได้ออกไปเที่ยวแล้วก็นำมันมาให้ทุกคนได้ดูอะในมุมของเราอ่ะ ก็หวังว่ามันจะทำให้ใครบางคนอยากจะออกไปเที่ยวได้บ้าง แค่ออกมาจากที่เดิมๆอ่ะ นั่นก็ถือว่าได้เที่ยวแล้ว ยังไงก็ไว้เจอกันทริปหน้าที่นครพนม
มาถึงเซ็นทรัลอุดรแล้ว ถึงบ้านแล้ว โอ้ยตาย อยู่นู่นฝนตกอยู่นี่แดดเริ่มออก เฮ้ย รถลาว
นึกว่าอยู่ลาว
เออ นึกว่าอยู่ลาว ขอบคุณครับ โอ้ย เย็น บาย หาอะไรกิน